เฮ้ย โชค นี่ อุ้ย
โชค
อุ้ย
หนาว หนาวดิ
ไผบ่นี่
หนาวดิ หนาวดิ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง
ป้าลุง
สบายดีพ่อแม่ลูกหล่า สบายดีพ่อแม่จ้ะ สบายดีพ่อแม่
เพื่อเพิ่นสินอน เอานอนแล้ว
เพิ่นสินอน
บ่นอน
ตาใสมิ่งๆ ปานนี้
อี ตาใสปานนี้ บ่มีนอน
เฮ้ย โชค เฮ้ย มื้อนี้อยู่กับพ่อมื้อนี้ป้าลุง พ่อเพิ่นเอามื้อนี้
สบายดีพ่อแม่ สบายดีพ่อแม่ สบายดีป้าลุง สบายดี
มื้อนี้แพ้ กินข้าวปุ้นแพ้ว่าซั่นบ่าวต้า เอาลูกนั่น
ข้าวปุ้นแพ้ ได้เอามาโชคน้อย งัดข้าว
กิน ปุ้นแซ่บ งัดขนมจีนแพ้ได้เอาลูก
แพ้กับสาวหมิว
โชค
เฮ้ย
น้องพาโชคเป็นกรรมการว่าซั่น
อ่ะ หม่ำนมเนาะ หม่ำนมบ่
เห็นหลาย
อ่ะ หม่ำนม
มันอยู่แถวนั้นโลด
หม่ำนม หม่ำนมก่อนนอน
เพิ่นน่ะ โชคเอ้ย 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 ทางนี้หา
รีโมทเก่าอันนี้ก็ได้
หารีโมททางน่ะ รีโมทโทรทัศน์ ทีวี โชคคันบ่นอนเว้ย
บ่นอน
โชคเอ้ย
แล้วนั่นก็แบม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 เลย
ฮาย ฮาย
เฮ้ย
ฮาย
กินนะ
โอ้ย
อยากกิน กินแล้วก็
กินเลยหลินฮะ โชค กินเลยหลิน เบิ่งในก่อหัน พุ่นน่ะ เมื่อคืนนี่พ่อเพิ่นบ่ได้เอาป้าลุง เมื่อคืนนี่เพิ่นไป
ไปเยือง
ไปเยือง
เปื้อนหน่อยหนึ่ง โอ้
เพิ่นไปเยืองกับอ้ายเมื่อคืนนี่ บ่ได้เอาลูก
บ่ได้ มื้อนี้ไปเยืองเมื่อคืน
มื้อนี้ฮ้ายเจ้า มื้อนี้เรียนกินข้าวปุ้นกับแข่งกับอันเมีย เพราะว่าแพ้เมียได้เอาลูกซะมื้อนี้ โชคเอ้ย โชคเป็นกรรมการบ่โชค ฮะ โชคเป็นกรรมการให้
จิกะ จิกะ
เฮ้ย
เบิ่ง เบิ่ง เช็ดปาก เช็ดปาก
เฮ้ย บ่ได้นอนเด้อ ข่อยบ่ได้อยากนอนเด้อ
เอาเช็ดปาก เช็ดปาก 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 เช็ดปาก
คันอยู่นำอายังว่าอาพาย่าง อันนี้พ่อเพิ่นมีแต่อยากอุ้มป้าลุง พุ่นน่ะ
มีแต่อยากนั่ง
นั่น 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 นั่น
อ่ะ บุ้ม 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 บุ้ม
หาย่างมึงดูฮะ หอบหนึ่ง
ย่าง ย่าง
หาย่างดูหอบหนึ่ง
อ่ะ ย่าง ย่าง ย่าง
ฮ้าน ฮ้ายแล้วบาดนี้
ฮ้าย โอ้ โอ้
จักอยากเฮ็ดแนวใด
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
จักสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ เอ้า
โชคยาวโพด เอ้า
อ้าว โชค เฮ็ดแนวใดโชค
เฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใด
เฮ็ดแนวใดโชค
บ่
เฮ็ดแนวใดโชค เบิ่งหยังน่ะ เบิ่งสาด อยากได้สาดแล้วบาดนี้
จ่มไปได้อยู่ผู้เดียว ช่วง
ลิน จิลินอู่บ่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ว้าย เอ๊ะ เอ๊ะ
เบิ่ง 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 เอ๊ะ เอ๊ะ เออ เออ
เพิ่นน่ะ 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 เช็ดโลดบาดนี้
นี่ จับอู่ก็จับอู่ จับอู่ก็
เช็ดโลด เช็ดโลด
จับอู่ก็จับอู่ พี่ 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 พี่
ขึ้นมานั่งเล่นอู่พี่มา ขึ้นอู่ไป
เอามานอนอู่แล้วนะ
เอานอนอู่ เอานอนอู่ โชคเอ้ย โชคเอ้ย เด่น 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 นอน
นอน นอน นอน ฮึบลง
อ่ะ เด่น
อือ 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 เนาะ
เด่น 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 เด่น
อือ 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 เนาะ
เด่น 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 นั่น นั่น เพิ่นเหลื่อมตา บ่ปิดตาไปอีกเด้ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ ปิดตาอีก เฮ้ย สา ข้อยสิปิดแฟลช เอ้า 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 อยากมานำเลยบัดนี้ เอ้า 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 เอ้า
แตะโทรศัพท์
เพิ่นน่ะ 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 เอ้ย ปิดแฟลชพัดมืดปะลุง เช็ด เช็ด
เอานอนโลดนะ
เอ้า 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 เอ้า
เฮามันเอียะแล้วนั่น เอียะ
ตก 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 นี่ นี่
เอาสะอู เอานมใส่ปากมาหาลูก เอาลูกมา มันก็ให้ของเก่า
เอา เอา เอา
เอา ย่าง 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 ไป ไป ไป
บ่ย่างแล้วหั่นน่ะ
ย่าง ย่าง ย่าง
ย่างบ่โชค เป๊ะ เป่ง เป๊ะ
ย่าง ย่าง
เป๊ะ เป่ง เป๊ะ สาวอ้อย เป๊ะ เป่ง เป๊ะ
โชคน้อยจะคือเสกแท้
ย่างมาโชค ย่างมา เป๊ะ เป่ง เป๊ะ อ่ะ เป๊ะ เป่ง เป๊ะ อ่ะ เป๊ะ เป่ง เป๊ะ เพิ่นว่าโชว์นางแบบก็จักหน่อย เพิ่นว่า โชคคนสวยจอมแสบขนาด
เสือเจ้าหญิง
เป๊ะ เป่ง เป๊ะ หุย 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 ย่านเด้
ย่างไหม
ย่างมา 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 เป๊ะ เป่ง เป๊ะ อะ เป๊ะ เป่ง เป๊ะ เป๊ะ เป่ง เป๊ะ เป่ง เป๊ะ เป่ง เป๊ะ อะ เป๊ะ เป่ง เป๊ะ นี่ เป๊ะ เป่ง เป๊ะ อะ เป๊ะ เป่ง เป๊ะ เป่ง เป๊ะ เป่ง เป๊ะ
ย่างมา ย่างมา
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ใครอยู่อันมื้อนี้ พ่อเพิ่นก็เอาช่วยป้าลุง เป๊ะ เป่ง เป๊ะ เป่ง เป๊ะ เป่ง เป๊ะ
อะ ยืนนำป้า
อะ เป๊ะ เป่ง เป๊ะ เป่ง เป๊ะ เป่ง เป๊ะ ไฮ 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 ไฮ
อ้าว ลิ้นเลยค่ะ ลิ้นเลย
เอ้า บืนมา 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 ไปนานนอนอีก จังได๋ก็ลุกมาได้เนี่ย นั่น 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 ลุกมาอีกแล้ว นั่น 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 โชคจอมแสบ น้องโชคจอมแสบ
บางได้เนี่ยเอารีโมทไปหลิ้นจนเสียเลย
หลิ้นรีโมทจนเสียว่าซั่น กินเบิดบ่จักน้องโชคนี่ฮะ น้องโชคกินรีโมทบ่ลูก
เคาะท้องไหม
บ่โชค โชคเอ้ย สิไปไสหั่น สิไปไสหั่น โชคสิไปไสหั่น โชคกินรีโมทบ่ หุย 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 น่า เพิ่นขึ้นมาบ่ได้ เอาขึ้นมาเด้ออ้อย เอาขึ้นมาเทิงพี้ อ้าว ตูดบาดนี้ เสร็จโลด พุ้นน่ะ ตูด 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 เพิ่นน่ะ นอนอีกเด้ ไม่นอนอีกแล้วเฮ้ย นั่น
ไม่ต้องแนม ไม่ต้องแนม บ่แนม บ่แนม
โชคเอ้ย โชคเอ้ย นั่น เพิ่นน่ะ เฮ็ดท่านอนเพิ่นก็ได้ ท่านอนเพิ่นก็ได้ ถิ่มหัวลงเลยเพิ่นก็ นั่นๆๆ ลุกขึ้นมาจักหน่อยก็ติ้งลงอีกแล้วนี่ ติ้งติ้งติ้ง
สิไปไส
ติ้ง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 
เฮ็ดตึม แม่ เฮ็ดตึม
นั่น เอ้ย สั่งเด้ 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 ท่านอนหั่นนะ สั่งเด้ ท่านอนหั่นนะ เอ้ย เอตึม เอตึมไว้ เอตึม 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 ข้างนี้ ไปแล้วบาดนี้
ไป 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 เอตึมไว้ เอตึม
นั่น โอ้ย ซังเด้
เอตึม
ซังเด้ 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 ซังเด้นี่ ดีแก็บนี่ ดีดี ดีดี ดีดี
เอตึมไว้ เอตึมไว้
นั่น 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 พุ้นน่ะ พานอนเพิ่นก็ได้ โอ้ย ซังเด้ หมาน้อย นับมื้อสินอนเดิกแล้วป้าลุง นั่น นับมื้อสินอนเดิกแล้ว โชคนี่ โชคนี่เว้ย
เอตึมไว้ เอตึม เอตึม
นั่น ฟังความอีกเว้ย ตึม ตึม เอตึม เอตึม เอตึมไว้ เอตึมลง เอตึมลง
เอตึมไว้
เอตึม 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 เฮ้ย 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 โชคน้อย โชคน้อย
เอตึมไว้ เอตึม
โชคก็ได้ลิ้นป้าลุง เพิ่นลิ้นอยู่ป้าลุงเอ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ น่ะ นั่น ป้าหยอก ป้าอ้อยหยอก นั่น เอตึมไปเอตึมมาอีก โอ้ย นั่น นั่น ปีนแหละ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป้าลุงเอ้ย ซ้ำสิลิ้น บ่มีนอนป้าลุง ได้ลาแล้วป้าลุง คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดี โชค บ๊ายบายดูฮะลูกล่ะ บ๊ายบายดูลูก บ๊ายบายดู โชคเอ้ย ได้ยินบ่ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย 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 อุ้ย ตึม ไปแล้ว